ฝืนชะตาชายาอสูร ตอนที่สองร้อยสี่กรรมตามสนอง หนึ่ง พวกเจ้ารู้เรื่องหรือยังเจ้าของห้องโถงร้อยเทวาที่แท้จริงคือกู่รั่วอวินคนไร้ประโยชน์ที่ตระกูลกู้ขับไล่ออกจากตระกูล คิดไม่ถึงว่าหญิงสาวที่ถูกผู้คนรังแกเมื่อสามปีก่อนจะสามารถก้าวหน้าได้ถึงขั้นนี้ ไม่รู้ว่าตระกูลกู้จะเสียใจอย่างไร ห้าห้า เวลาสามปีนางสามารถก้าวหน้าจากพลังลมปราณขั้นสองบรรลุถึงปราณแม่ทัพแม้แต่กู้เทียนก็ยังไม่อัจฉริยะถึงเพียงนี้ พวกเจ้าจะรู้อะไรวันนั้นข้าเห็นเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึงที่จวนตระกูลหลิงด้วยตาตัวเอง ไม่ว่าจะความว่องไวหรือความสามารถของพยัคฆ์ขาวที่เก่งกาจพวกเจ้าเคยเห็นหรือยัง ทั้งยังมีมังกรครามที่ร่างมหึมากินพื้นที่ครึ่งผืนฟ้า สัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งสองตนทั้งหมดล้วนเป็นคนของนางแม้ว่ากู้เทียนเคยเป็นอัจฉริยะความสำเร็จนี้ ยังห่างไกลจากความสำเร็จของบุตรสาวของเขาตั้งแต่เกิดเรื่องในวันนั้นชื่อของกู่รั่วอวินเลื่องลือไปทั่วทั้งแดนชิงหลง แน่นอนว่าชื่อเสียงที่เลื่องลือกันในวันนี้แตกต่างกับชื่อของคนไร้ประโยชน์เมื่อสามปีก่อน นางในวันนี้เป็นแบบฉบับที่บิดามารดาสั่งสอนแก่บุตร หากพูดว่าอาศัยอยู่ในแดนชิงหลงไม่รู้จักพระนามของฮ่องเต้ยังพอให้อภัยได้ แต่หากพูดว่าไม่เคยได้ยินชื่อกู่รั่วอวิน เช่นนั้นจะถูกผู้คนดูถูก แม้แต่นางก็ไม่รู้จักยังกล้าพูดว่าเป็นคนแดนชิงหลงอีกหรือ นอกจากนางยังจะมีใครกล้าต่อกรกับตำหนักลับนินกาอย่างเปิดเผย อาจหาญบุกเข้าไปในวังหลวงปลดฮ่องเต้ แน่นอนว่าย่อมมีจอมยุทธหลายท่านมีความสามารถเช่นนี้แต่ไม่มีผู้ใดกล้าหาญเช่นนาง อีกทั้งผู้คนต่างได้ยินกันว่าสาเหตุที่ทำให้กู่รั่วอวินเกรี้ยวกราดถึงเพียงนี้ เป็นเพราะพระสนมหลิงส่งคนไปลอบสังหารนาง แต่สุดท้ายกลับทำร้ายผู้ติดตามของนาง เพื่อที่จะแก้แค้นให้ผู้ติดตามผู้นั้น นางไม่แยแสต่อผลที่จะตามมาภายหลัง เพียงให้ได้แก้แค้นเท่านั้นในขณะเดียวกันภายในตระกูลกู้กู้พ่านพ่านได้ยินเหล่าสาวใช้กำลังวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องในวันนั้นใบหน้างามบิดเบี้ยวขึ้น นางกำชายเสื้อแน่นเกือบจะกัดฟันจนแตกหักออกจากกัน นางแพทย์สยาหุบปาก สายตาของนางลุกโชนไปด้วยไฟโทสะพูดอย่างชิงชังว่าต่อไปอย่าให้ข้าได้ยินว่ามีใครพูดถึงชื่อกู่รั่วอวินให้ข้าได้ยินอีกข้าจะไม่ยอมให้มันตายดี แม้มันจะประสบความสำเร็จสูงส่งแต่ก็ไม่อาจสลัดชื่อคนที่เคยถูกพวกเราตระกูลกู้ขับไล่ออกจากตระกูล ทันใดนั้นเหล่าสาวใช้ก็เงียบเสียงลงยืนอยู่ด้านข้างอย่างขลาดกลัวไม่กล้าเอ่ยปากพูดอะไรออกมาอีก แต่กู้พ่านพ่านในวันนี้มีไฟโทสะลุกท่วมอยู่เต็มอกต้องการระบายลงที่ใครสักคนนางกำนันเหล่านี้มาพูดให้ได้ยิน อีกทั้งพวกเจ้าอย่าลืมว่าในปีนั้นพวกเจ้าก็มีส่วนในการรังแกกู่รั่วอวินในยามกู้เซิงเซียวไม่อยู่ นางลำพองใจคิดอยากจะสะสางแค้นพวกเจ้าก็ติดร่างแหไปด้วยดังนั้นข้าไม่อนุญาตให้พวกเจ้าสรรเสริญเยินยอนาง หากต่อไปในวันหน้าพวกเจ้าพูดถึงนางอีกต้องเรียกนางว่าคนไร้ประโยชน์เช่นเดียวกับที่เคยเรียกขานในอดีต ไม่ยินดี นางไม่ยินดีจริงๆมีสิทธิ์อะไรที่คนไร้ประโยชน์ที่ไม่มีอะไรดีเมื่อสามปีก่อน สามปีต่อมากลับก้าวได้ถึงจุดที่นางไม่ได้คาดหวังเอาไว้ สวรรค์ช่างอยุติธรรมนักมันช่างอกตัญญูแม้แต่ท่านปู่ก็ยังกล้าทำร้ายมันเลวทรามจนสมควรตายหมื่นครั้งพันครั้งสมควรถูกฟ้าผ่าตาย หลังจากที่กูรั่วอวินบุกเข้าไปในวังหลวงนายท่านตระกูลกู้ที่นำทหารหลายแสนนายเข้าไปถูกผู้อาวุโสอวิจับไว้จนเวลานี้ก็ยังกลับมาไม่ได้ตระกูลกู้สูญเสียเสาหลักไปแล้วนางจะไม่หวั่นวิตกได้อย่างไร สายลมแผ่วเบาพัดผ่านมาบนต้นไม้ใหญ่ในลานบ้านเงาดำเงาหนึ่งซ่อนตัวอยู่หลังกลุ่มใบไม้หนาอาภรณ์ถูกแสงบางเบาสาดส่องแสงอาทิตย์ส่องกระทบหน้ากากสะท้อนรัศมีของความอำมหิต ชายหนุ่มยืนไพโล่หลังริมฝีปากบางเหยียดขึ้นดวงตาโหดเหี้ยมจ้องมองไปยังหญิงสาวที่กำลังกระทืบเท้าด่าทอในสายตาสะท้อนจิตสังหาร เขาคิดไม่ถึงว่าเขาจากที่นี่ไปไม่กี่วันด้วยเรื่องบางประการกลับเกิดเรื่องมากมายเช่นนี้ ตอนที่สองร้อยห้ากำตามสนองสองพระสนมหลิงเมื่อนึกถึงสตรีที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดสายตาของบุรุษผู้นั้นมืดมนลงดีที่นางตายไปเสียแล้วไม่เช่นนั้นหากรอให้เขากลับมาเขาจะต้องให้นางนั้นได้ลิ้มลองรสชาติของความทรมานอย่างไรจึงจะเรียกว่ากระดูกแหลกเป็นเถ้าถ่าน เพียงแต่เห็นได้ชัดว่าตระกูลกู้ไม่ได้โชคดีเช่นนั้น ทันใดนั้นชายหนุ่มก็คิดถึงการกระทำของตระกูลกู้ในช่วงหลายปีมานี้ดวงตาโหดเหี้ยมหรี่ขึ้นเล็กน้อยใบหน้าหล่อเหลาภายใต้หน้ากากเต็มไปด้วยความอำมหิต กู้พ่านพ่านที่นึกจะสาปแช่งกู่รั่วอวินยังไม่ทันได้พูดออกมาจู่ๆก็รู้สึกถึงสายลมดำมืดพัดผ่านมากำปั้นและบาทาจำนวนนับไม่ถ้วนกระแทกนางให้ล้มลงมา ช่วยด้วยอีกคำยังไม่ทันรอดออกมากลับรู้สึกเจ็บปวดจนไม่อาจส่งเสียงออกมาได้อีก ความรู้สึกนั้นราวกับว่ากระดูกทั้งร่างถูกบดละเอียดก่อนจะสร้างขึ้นใหม่เป็นเช่นนี้ครั้งแล้วครั้งเล่านางเจ็บปวดจนอยากจะตายไปเสียโดยไว เหล่าสาวใช้ที่เห็นเหตุการณ์นั้นยังไม่ทันได้ร้องขอความช่วยเหลือจู่ๆก็รู้สึกเหมือนสมองดับวูบลงก่อนจะล้มพับลงไปกับพื้น เดิมที่ข้าคิดจะสังหารเจ้าแต่ว่าชะตาชีวิตของพวกเจ้าตระกูลกู้ไม่ควรเป็นข้าที่ทำให้จบลงสิ่งที่ติดค้างนางเมื่อถึงที่สุดก็ควรชดใช้ให้นางส่วนนี้เป็นดอกเบี้ยที่ข้าทวงคืนแทนนาง พลังของบุรุษลึกลับควบคุมไว้อย่างพอเหมาะทำให้พ่านพ่านกึ่งเป็นกึ่งตายนางเจ็บปวดจนแทบจะสิ้นสติไปในสมองของนางยังระลึกถึงความเจ็บปวดเช่นนั้นอยู่นางหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความทรมานเช่นนี้จะผ่านไปโดยเร็ว เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าราวทศวรรษแน่นอนว่าในตอนที่นางกำลังจะรับไม่ไหวนั้นเขาจึงยอมหยุดมือไม่มีความทรมานจากความเจ็บปวดเช่นนั้นอีกในที่สุดกู้พ่านพ่านก็หมดสติลง เมื่อเทียบกับข่าวลือภายนอกผู้ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทุกอย่างกลับไม่แยแสต่อความวุ่นวายเหล่านั้นในแต่ละวันเอาแต่คร่ำเคร่งฝึกวิชาปฏิเสธที่จะพบหน้าผู้คนที่จะมาเยือนเพื่อคารวะตั้งแต่หน้าประตู แน่นอนว่าองค์ชายสี่ผู้มากเล่ห์ไม่ใส่ใจว่าจะถูกปิดประตูใส่หน้าไปกี่ครั้งแต่ว่าในตอนที่กู่รั่วอวินกำลังจะฝึกพลังวิชาในที่สุดหลี่เฉิงมือสังหารของสำนักลมมรกตก็ส่งข่าวกลับมา นายท่านในระยะนี้ข้าจับตามองนายท่านรองมาตลอดจนในที่สุดเมื่อหลายวันก่อนข้าแอบฟังท่านรองพูดกับฮูหยินจึงทำให้ได้รู้ว่าในปีนั้นมีกลุ่มอำนาจหนึ่งเห็นถึงความสามารถของกู้เซิงเซียวจึงอยากจะพาตัวกู้เซิงเซียวไปแต่สองสามีภรรยาตระกูลกู้ไม่ยินยอมกลุ่มอำนาจนั้นคิดโกรธเคืองจึงให้นายท่านรองไปลอบทำร้ายเขา ทั้งยังให้นายท่านรองมอบกู้เซิงเซียวให้เขา แต่น่าเสียดายที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา นายท่านรองไม่เคยทำภารกิจนี้ได้สำเร็จ ในระยะนี้เขาจึงหลอกกู้เซิงเซียวว่าเกิดเรื่องร้ายกับท่าน เพื่อล่อให้เขากลับมาหมายจะมอบกู้เซิงเซียวให้กับคนของกลุ่มอำนาจนั้น ตูม แรงโทสะปะทุขึ้นในใจของกูรั่วอวิน นางในเวลานี้ใบหน้าเย็นชาขึ้นอย่างน่ากลัวในดวงตานั้นราวกับจะมีพายุที่รุนแรงพัดออกมา ไม่ว่าตระกูลกู้จะทำเรื่องอะไร นางล้วนอดทนอดกลั้นได้หมดมีเพียงแค่ทำร้ายคนในครอบครัวของนางเท่านั้นที่นางไม่อาจทนได้ นายท่านรองตระกูลกู้ไม่เพียงทำร้ายบิดาของนาง วันนี้ยังใช้นางเป็นเหยื่อเพื่อหลอกล่อท่านพี่ไม่ว่าอย่างไรนางจะไม่ยอมให้แผนของพวกเขาสำเร็จ ตระกูลกู้เดิมทีข้าคิดจะให้พวกเจ้ามีชีวิตต่อไปอีกหน่อย แต่น่าเสียดาย กูรั่วอวินเหยียดยิ้มเย็นมุมปากยกขึ้นอย่างประชดประชัน เพราะพวกเจ้ารนหาที่ตายเอง ชาติที่แล้วนางไม่สามารถปกป้องท่านแม่ไว้ได้ แม้แต่น้องชายที่เป็นเหมือนชีวิตจิตใจของนางก็ถูกสังหารตายต่อหน้านาง ในชาตินี้นางจะไม่ยอมทำผิดซ้ำ หากมีใครกล้าแตะต้องคนที่นางรักนางจะใช้เลือดสดๆของมันล้างขอบประตู หลี่เฉิงเจ้ารออยู่ที่นั่นเวลานี้ข้ากำลังจะไป ร่างของนางค่อยๆทอแววอาฆาตแค้นแต่ว่านางยังไม่ทันได้ออกเดินทางเสียงโวกอเวกโวยวายดังลั่นมาจากด้านนอก กูรั่วอวินนางชาติสุนัขออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาเป็นท่านปู่ของเจ้า แม้จะเป็นคนแก่ทั่วไปเจ้าก็ไม่ควรทำเช่นนั้นกับเขา เจ้ายังมีจิตใจอยู่บ้างหรือไม่ จิตใจของเจ้าถูกสุนัขมันคาบไปกินเสียแล้วหรือ นางเดรัจฉาน เจ้าไม่กลัวสวรรค์จะทราบเรื่องเลวทรามที่เจ้าทำแล้วถูกฟ้าผ่าลงโทษหรือ ในตอนที่เจ้าคลอดออกมาท่านปู่ควรจะบีบคอเจ้าให้ตายไปเสีย นางเดรัจฉาน ตอนที่สองร้อยหกกรรมตามสนอง สาม ภายนอกจวนท่ามกลางกลุ่มคนที่พลุกพล่านบุรุษวัยกลางคนผู้หนึ่งกำลังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมองไปยังหญิงสาวที่ค่อยๆเดินออกมาจากจวนปีกหลังในดวงตาลุกโชนไปด้วยไฟโทสะแต่ว่าเขาไม่กล้าย่างกรายเข้าไปในจวนแม้สักก้าวไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกเหนือไปจากเรื่องที่แม้แต่คนของตำหนักลับนินกายังไม่มีทางฝ่าค่ายกลเข้าไปเขาคงไม่อาจหาญที่จะลิ้มลอง ในเวลานี้เว่ยอีอีกำลังมองไปยังบุรุษผู้ที่ทำเหมือนตัวตลกที่กระโดดไปมาริมฝีปากแดงเผยรอยยิ้มประชดประชันราวกับไม่เห็นชายผู้นี้อยู่ในสายตา เมื่อเว่ยอีอีหันกลับมาจึงเห็นกูรั่วอวินเดินออกมาด้วยท่าทีสงบนิ่งเว่ยอีอีเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยค่อยๆเดินเข้าไปหากูรั่วอวินอาจารย์เรื่องนี้ให้ข้าจัดการคนเดียวก็เพียงพอแล้วเจ้าค่ะแต่แรกแค่เห็นคนตระกูลกู้ที่มีตาแต่ไร้แววแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ยังดีที่สายตาของนางไม่เลวติดตามกูรั่วอวินตั้งแต่แรกบางทีเมื่อถึงเวลานั้นเวลาที่ตัวนางจะได้แก้แค้นคงอีกไม่ นานเกินรอกูรั่วอวินเจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานเจ้าจับตัวปู่ของเจ้าไปช่างเนรคุณนักแม้ว่าปู่ของเจ้าจะมีความผิดมหันต์เกินกว่านี้แต่ถึงอย่างไรเขาก็เป็นญาติผู้ใหญ่เจ้าต้องยอมถอยให้เขาแต่เจ้าทำอะไรอย่าลืมว่าหากไม่มีปู่ของเจ้าก็คงไม่มีเดรัจฉานเช่นเจ้าแต่ไหนแต่ไรมาข้าไม่เคยพบไม่เคยเห็นคนอกตัญญูเช่นเจ้ามาก่อนเลยหรือว่าเจ้าไม่กลัวจะถูกฟ้าผ่าจริงๆที่จวนเสียงตะโกนโวกอเวกโวยวายของนายท่านรองดังขึ้นอีกครั้ง กูรั่วอวินหยุดชะงักเท้ามองไปทางนายท่านรองอย่างเรียบนิ่งมุมปากค่อยๆยกขึ้นเพียงแต่ว่าสายตาของนางกลับทอแววเย็นชาใบหน้างามราวกับน้ำค้างแข็ง ท่านปู่ กู้รั่วอวินเผยยิ้มเย็นเขาคู่ควรจะถูกเรียกเช่นนี้หรือ ในปีนั้นเพื่อคนอื่นเขากลับทุบตีข้าที่เป็นผู้บริสุทธิ์จนเกือบตายเขาไม่มีทางเป็นท่านปู่ของข้าคำเรียกเช่นนี้เขาก็ไม่คู่ควร หลังจากที่ข้าออกจากตระกูลกู้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเจ้าอีก ในตอนที่พูดประโยคนี้นางก้าวออกมาด้านหน้าไหลก้าวคลื่นพลังจากร่างของนางแผ่ไปปกคลุมนายท่านรองน้ำเสียงราบเรียบหากเขาเป็นท่านปู่ของข้าเห็นได้ชัดว่าผู้ที่ทำผิดในเรื่องนี้ไม่ใช่ข้าเขาก็จะเอาความผิดทั้งหมดมาโยนให้ข้าถึงขนาดทุบตีข้าจนเกือบตายหรือหากเขาเป็นท่านปู่ของข้าเมื่อรู้ชัดอยู่แล้วว่าพรรคศาสตรานิรมิตหมายเอาชีวิตของข้ายังจะอ้างว่าเป็นญาติผู้ใหญ่และส่งข้าให้กับพรรคศาสตรานิรมิตหรือ หากเขาเป็นท่านปู่ของข้าจะคิดวางเล่ห์อุบายต่างๆเพื่อสังหารข้าหรือ นายท่านรองนิ่งชะงักเขารู้ว่าเรื่องนี้คนที่ผิดก็คือท่านพ่อแต่ว่าในเวลาเช่นนี้เขายังต้องใช้หลักศีลธรรมมาบีบบังคับให้นางยอมปล่อยนายท่าน อวินเอ๋อท่านปู่ของเจ้าเลอะเลือนจึงได้ทำความผิดลงไปเจ้าอยากเป็นเหมือนเช่นเขาหรือ ไม่ว่าเขาจะทำความผิดอะไรแต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่ในร่างของเจ้าก็คือเลือดของเขาหรือเจ้าจะยอมละเว้นท่านปู่ของเจ้าไม่ได้จริงๆในวินาทีนี้ผู้คนต่างตกตะลึงในความไร้ยางอายของนายท่านรองตระกูลกู้คิดไม่ถึงว่าในเวลานี้ตระกูลกู้จะนำเรื่องคุณธรรมมาพูดกับนางหากกูรั่วอวินเป็นแค่เด็กสาวไร้เดียงสาผู้อ่อนแอเกรงว่าคงยอมทำตามอย่างที่พวกเขาพูดจนแม้แต่ชีวิตก็รักษาไว้ไม่ได้ แต่ว่านางพึ่งพาความสามารถของตนเองค่อยๆก้าวเข้ามาจนถึงวันนี้ได้ กูรั่วอวินเผยยิ้มในรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความทะนงข้ากูรั่วอวินหวงแหนชีวิตของตนมากใครคิดจะให้ข้าตายข้าก็จะให้มันตายไม่ว่าเขาจะเป็นใคร อีกทั้งไม่ว่าข้าจะทำอะไรก็ยังดีกว่าท่านที่สังหารพี่ชายแท้ๆด้วยมือตัวเองเจ้ามีคุณสมบัติอะไรมาสั่งสอนข้าราวกับฟ้าผ่ากลางวันแสกๆนายท่านรองนิ่งอึ้งไปเด็กสาวผู้นี้รู้ว่าเขาเป็นคนทำร้ายกู้เทียน ไม่เป็นไปไม่ได้นอกจากเขาและภรรยาของเขาไม่มีใครรู้เรื่องนี้ ตอนที่สองร้อยเจ็ดกรรมตามสนองสี่นางจะต้องกำลังพูดลองเชิงเขาอยู่ถูกต้องจะต้องเป็นเช่นนั้นแน่ เมื่อคิดได้ดังนั้นนายท่านรองพยายามสงบจิตสงบใจลงพูดด้วยใบหน้าขาวซีดว่าเจ้ามีหลักฐานอะไร เจ้าเอาอะไรมาพูดว่าข้าสังหารพี่ใหญ่ความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับเขาแน่นแฟ้นถึงอย่างไรก็ไม่มีทางทำเรื่องเช่นนี้ จริงหรือใบหน้าของกู่รั่วอวินยิ่งเผยยิ้มกว้างขึ้นแต่ว่าภายในดวงตาใสเรียบนิ่ง อันที่จริงข้าก็รู้อยู่แล้วว่าการตายของท่านพ่อและท่านแม่เกี่ยวข้องกับเจ้าตั้งแต่แรกเพียงแต่ไม่รู้มีสาเหตุมาจากเรื่องใดแต่ในวันนี้ข้าได้รู้แล้วว่าสาเหตุทั้งหมดล้วนเป็นเพราะพี่ชายของข้ากู่เซิงเซียวเพราะมีคนอยากได้ตัวเขาเจ้าจึงสังหารบิดามารดาของข้า กู้ชิงเจ้าบอกมาสิว่าสิ่งที่ข้าพูดถูกต้องหรือไม่ กู้ชิงเป็นชื่อของนายท่านรองหลังจากได้ยินกูรั่วอวินเอ่ยเช่นนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมากสายตาของเขาฉายแววตกตะลึงเพียงแต่เขาก็สามารถปรับเปลี่ยนสีหน้าให้กลับมาเป็นปกติได้อย่างรวดเร็วกัดฟันพลางพูดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดเรื่องอะไร กูรั่วอวินเพื่อให้ได้จัดการกับตระกูลกู้ของข้า เจ้าทำได้ทุกอย่างจริงๆ แม้แต่คำพูดเช่นนี้ก็ยังพูดออกมาได้ ช่างหน้าด้านหน้าทนเสียจริง เพียงแค่เขายังยืนกรานไม่ยอมรับ แม้ว่านางจะรู้ความจริงทั้งหมดก็ไร้ประโยชน์ ถึงอย่างไรนางก็ไม่มีหลักฐานใดๆ กู้ชิงเจ้าคิดว่ารอจนถึงวันนี้ข้าจึงพูดเรื่องทุกอย่างออกมาเพื่อหาหลักฐานเช่นนั้นหรือ กูรั่วอวินกลอกตาขึ้นเล็กน้อย สายตาเฉยเมยตกอยู่ที่ใบหน้าขาวซีดของกู้ชิง เจ้าผิดแล้วข้ารอจนถึงวันนี้เพื่อให้รู้ว่ามีผู้ใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ผู้ใดบ้างเป็นผู้บริสุทธิ์ผู้ใดทำอะไรไว้ก็ควรได้รับผลเช่นนั้น และอยากรู้ว่าเจ้ากับท่านพ่อ มีความแค้นอะไรกัน หลักฐานหรือ ข้ากูรั่วอวินทำเรื่องใดต้องมีหลักฐานด้วยหรือ ผู้ที่สมควรสังหารข้าจะไม่ยอมรามือ ถูกต้องข้าไม่มีหลักฐานอื่นใดที่จะทำให้คนเชื่อถือได้ แล้วอย่างไรล่ะ ข้ารู้เพียงว่าข้าไม่ละอายใจ แม้เสียงของสตรีสาวจะราบเรียบแต่ก็ซึมลึกถึงใจคนเทียบกับสีหน้าบิดเบี้ยวของกู้ชิง เห็นได้ชัดว่าคำพูดของกู่รั่วอวินทำให้ผู้คนเชื่อถืออย่างง่ายดาย ไม่มีหลักฐานแล้วอย่างไร นางทำเรื่องใดแค่ถามความละอายใจ ไม่ต้องการหลักฐานใด พวกข้าคิดไม่ถึงจริงๆว่ากู้ชิงแห่งตระกูลกู้จะอำมหิตถึงเพียงนี้ แม้แต่พี่ชายแท้ๆของตนก็ลงมือได้ลง คนเช่นนี้ยังกล้ามาสอนผู้อื่นเรื่องการเคารพผู้อาวุโส หรือว่ากู้เทียนไม่ใช่ผู้อาวุโสของเขาหรือ พูดกันว่าพี่ชายก็เป็นเหมือนบิดา การกระทำของเขากับการสังหารบิดาแตกต่างกันอย่างไร กู้เทียนในตอนนั้นเป็นยอดอัจฉริยะเพียงใด น่าเสียดายวีรบุรุษมักจะตายก่อนวัยอันควรกลายเป็นความเสียดายที่ไม่มีวันเลือนหายไปจากใจของผู้คน หากตระกูลกู้ยังมีกู้เทียนอยู่ คงไม่ตกอยู่ในสภาพเช่นทุกวันนี้ อีกทั้งหากกู้เทียนยังอยู่แม้กู่รั่วอวินจะเป็นแค่คนไร้ประโยชน์จริงๆก็คงไม่มีใครกล้ารังแกนาง เหอะเหอะตระกูลกู้ทำร้ายกู้เทียนจนตายยังกล้าให้นางละเว้น ข้าคิดว่ากู่รั่วอวินไม่มีความผิดอะไรหากเป็นคนที่มีเลือดเนื้อย่อมรู้จักที่จะแก้แค้นแทนบิดา กู้ชิงมีหน้าอะไรมาพบนาง กลุ่มคนที่มุงดูอยู่ด้านนอกเริ่มวิจารณ์กันไปต่างๆนานาสายตาที่มองไปยังกู้ชิงเต็มไปด้วยความดูหมิ่นมีบางคนถ่มน้ำลายใส่เขาพร้อมกับก่นด่าสาปแช่งกู่เทียนเป็นยอดวีรบุรุษในใจของใครหลายคน แต่ว่าวีรบุรุษเช่นนี้เชื่อถือในตัวคนใกล้ชิดเกินไปจึงถูกคนสารเลวทำร้ายจนตายเช่นนี้จะไม่ทำให้พวกเขากราดเกรี้ยวได้อย่างไร พวกเจ้าอย่าเชื่อนางอย่าเชื่อนางสิ่งที่นางพูดไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่ กู้ชิงบ้าคลั่งเส้นผมหลุดกระจายยุ่งเหยิงในท่าที่สับสนนั้นสายตาเต็มไปด้วยความอำมหิตกูรั่วอวินเจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานเจ้าจะต้องไม่ตายดีห้าห้าห้า ต้องมีสักวันสวรรค์จะต้องลงทัณฑ์เจ้าตอนที่สองร้อยแปดกรรมตามสนองห้ากู้ชิงเจ้าอยากให้ข้าปล่อยตาเฒ่ากู่ไม่ใช่หรือกูรั่วอวินเผยยิ้มในรอยยิ้มเต็มไปด้วยความดุดัน เวลานี้ข้าจะให้เจ้าได้สมหวังปล่อยเขาไปเพียงแต่ว่าเจ้าอย่าเสียใจภายหลังก็แล้วกันเว่ยอีอีเจ้าไปแจ้งแก่ผู้อาวุโสอวี่ปล่อยตาเฒ่ากู้ไป สำหรับคำสั่งของกู่รั่วอวินเว่ยอีอีไม่ได้มีข้อสงสัยใดๆเพราะนางรู้อยู่แล้วหลังจากตาเฒ่าตระกูลกู้กลับไปต้องมีฉากดีๆให้ได้ชมแน่ พวกเขาแค่รอดูฉากที่ว่านั่นก็พอจวนตระกูลกู้เกิดเสียงโวยวายชายชราในสภาพสะบักสะบอมยังไม่ทันได้ทำความสะอาดกลับถูกรบกวนด้วยเสียงกราดเกรี้ยวของใครบางคนจากด้านนอก คนตระกูลกู้พวกเจ้าเป็นพวกใจเสาะคิดจะหลบอยู่ด้านในหรือ รีบส่งตัวกู้ชิงออกมาเขาคือมือสังหารที่สังหารกู้เทียน กู้เทียนเคยช่วยข้าไว้วันนี้ข้ามาเพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับเขา จุดจบของวีรบุรุษเช่นกู้เทียนถือเป็นความสูญเสียในแดนชิงหลงของพวกเราและเป็นความสูญเสียของยุทธภพผู้ที่สร้างความสูญเสียในครั้งนี้ก็คือสุนัขกู้ชิง เขาเป็นนักโทษของแคว้นชิงหลงหากมีกู้เทียนอยู่ใครจะกล้ารุกรานแดนชิงหลงแล้วจะเกิดความสูญเสียจากสงครามได้อย่างไร ตั้งแต่กู้ชิงนำนายท่านกู้ออกมาเรื่องที่เกิดขึ้นในจวนแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วดังนั้นผู้คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับกู้เทียนภายใต้การชี้แนะจากห้องโถงร้อยเทวาก็ตรงมายังจวนตระกูลกู้ทันที คนเหล่านี้ล้วนเชื่อคำพูดของกู่รั่วอวินจากความสามารถของนางจัดการกับตระกูลกู้เป็นเรื่องที่ทำได้โดยง่ายอีกทั้งจากการกระทำของนางที่ผ่านมาเป็นคนที่ไม่ชอบพูดอธิบายเหตุผล หากนางคิดจะสังหารใครไม่ว่ามันผู้นั้นจะเป็นใครก็จะลงมือโดยทันทีดังนั้น ลักษณะนิสัยและการกระทำของนางไม่น่าจะใส่ร้ายตระกูลกู้ อีกทั้งแค่ตระกูลกู้ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับนาง นายท่านกู้ถึงกับตกตะลึงนิ่งอึ้งไปในตอนที่ออกจากห้องโถงร้อยเทวาเขาก็รีบร้อนกลับมาจึงไม่รู้เรื่องที่กำลังเป็นประเด็นของเมืองในขณะนี้มาวันนี้ได้ฟังคำพูดของผู้คนด้านนอกเขาฟาดมือตบกู้ชิงด้วยความเดือดดาลตะคอกถามอย่างโกรธจัดกู้ชิงเป็นเจ้าที่ทำร้ายเทียนเอ๋อจนตายหรือนายท่านกู้ไม่ใช่คนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของความรู้สึกมากมายไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ใช้ศพของคนอื่นมาหลอกว่าเป็นกู้เทียน เพียงแต่ว่าในอดีตหากกู้เทียนไม่ตายเขาคงเป็นนายท่านตระกูลกู้ที่ผู้คนต่างพากันเคารพนับถือตระกูลกู้ที่ยิ่งใหญ่จะตกต่ำลงมาอยู่ในจุดนี้หรือ ท่านพ่อข้าถูกใส่ร้ายกู้ชิงสีหน้าซีดเผือดพูดอย่างคับข้องใจว่าการตายของท่านที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับข้า เป็นเพราะกู่รั่วอวินเป็นนางที่กู่เรื่องขึ้นมาท่านพ่อท่านไม่รู้หรือว่านางเป็นคนอย่างไรมีเรื่องใดบ้างที่นางทำไม่ได้ คนอื่นเชื่อกู่รั่วอวินเพราะนิสัยที่มีบุญคุณต้องทดแทนมีแค้นต้องชำระของนางประการที่สองเพราะนางเป็นบุตรสาวของกู้เทียนอีกทั้งนายท่านกู้รู้ว่ากู่รั่วอวินผู้นี้ฉลาดแกมโกงอย่างไร้กาจตั้งแต่เริ่มแรกคนที่เล่นงานตระกูลกู้ก็สามารถมองออกแล้วดังนั้นไม่แน่ว่าบางทีอาจคิดจะให้ร้ายชิงเอ๋อ ท่านพ่อท่านพี่รีบไปช่วยพ่านพ่านนางถูกพวกเขาจับตัวไป ทันใดนั้นสตรีวัยกลางคนร่างอ้วนท้วมวิ่งร้องไห้เข้ามานางพุ่งเข้าไปจับปลายแขนเสื้อของกู้ชิงไว้พลางพูดว่า ทั้งหมดเป็นเพราะเจ้าล้วนเป็นเพราะคนต่ำทรามเช่นเจ้า หากไม่ใช่เพราะเจ้าเรื่องที่พวกเราทำร้ายกู้เทียนคงไม่แพร่ออกไปคนเหล่านั้นที่เคยมีความสัมพันธ์กับกู่เทียนจึงจับพ่านพ่านข้าไปเพื่อแก้แค้นให้เขาหากเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับบุตรสาวของข้าข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ กู้ชิงที่เดิมที่ยังพอได้ต่อลมหายใจไปได้แต่หลังจากได้ยินสิ่งที่หูหยินรองหลุดปากออกมาสีหน้าของเขาก็เผือดสีลงปากของเขาสั่นเทารู้สึกเกลียดชังจนตบหน้านางอย่างแรง ตอนที่สองร้อยเก้ากรรมตามสนอง หก โง่เจ้าช่างโง่นัก ไม่ง่ายเลยที่เขาจะทำให้ท่านพ่อเลิกสงสัย ภรรยาโง่เง่าผู้นี้กลับพลั้งปากพูดออกมา ครั้งนี้เขาแย่แล้วจริงๆอันที่จริงเรื่องนี้จะโทษฮูหยินรองก็ไม่ได้ นางไม่ได้ตามกู้ชิงไปพบกูรั่วอวินด้วย เวลานี้ได้ยินคำพูดของผู้คนภายนอก ย่อมต้องเข้าใจว่าคนเหล่านั้นหาหลักฐานมาได้แล้ว จึงได้พูดเรื่องนี้ออกมาใครจะไปคิดว่ากู้ชิงจะแซงทำหน้าตายไม่ยอมรับล่ะ ท่านพ่อท่านพ่อท่านอย่าไปฟังนางคนโง่พูดจามั่วซั่วข้า พียะ นายท่านกู้ตวัดมือใส่ซีกหน้าอีกฝ่าย ทำให้กู้ชิงล้มไปกองกับพื้น แต่นั่นยังไม่สาแก่ใจเขายกเท้ากระทืบไปที่ร่างของกู้ชิงอยู่หลายครั้ง ท่าทีที่เต็มไปด้วยความดุร้ายเช่นนั้น ราวกับร่างบนพื้นไม่ใช่บุตรชายของตน เป็นเจ้าที่ทำร้ายเทียนเอ๋อ เป็นเจ้าที่ทำร้ายตระกูลกู้ของข้า หากไม่ใช่เพราะเจ้าข้าคงถูกผู้คนนับหน้าถือตา หากไม่ใช่เพราะเจ้าห้องโถงร้อยเทวากระจอกกระจอกจะทำอะไรได้ ข้าจะสังหารเจ้าสังหารเดรัจฉานเช่นเจ้าเมื่อคิดถึงฐานะสูงส่งที่ตนเองเคยมี เมื่อคิดถึงเหล่าขุนนางที่มองเขาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม หัวใจของนายท่านกู้ก็สั่นระรัว เขาใช้เวลานานเพียงใดจึงสามารถข้ามพ้นจากเรื่องเหล่านี้ได้ แต่มาวันนี้กลับบอกเขาว่า ผู้ที่ทำร้ายตัวเองจนตกลงมาจากที่สูง แท้จริงแล้วคือบุตรชายที่เขาเชื่อใจมาตลอด เรื่องนี้ยากเกินที่จะยอมรับจริงๆ ท่านพ่อท่านพ่อท่านรีบไปช่วยพ่านพ่านเถอะนางอาจถูกคนเหล่านั้นทำร้ายจนตาย ร่างอ้วนท้วมของฮูหยินรองพุ่งเข้ามาหยุดตรงหน้านายท่านกู้ เกาะขาทั้งสองข้างของเขาแน่นร้องไห้ฟูมฟายน้ำหูน้ำตาไหล ท่านพ่อข้าขอร้องท่านเห็นแก่ว่าพ่านพ่านเป็นหลานของท่าน รีบไปช่วยนางเถอะนางยังเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้น ไสหัวไป นายท่านกู้สะบัดเท้าส่งผลให้ฮูหยินรองกระเด็นออกไป เส้นเอ็นบนหน้าผากกระตุกอย่างรุนแรง หมัดของเขากำกันแน่นจนเกิดเป็นเสียงให้ได้ยิน อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ พวกเจ้าช่างต่ำช้านักแม้แต่พี่ชายแท้ๆของเจ้ายังลอบทำร้าย เวลานี้ช่างดีจริงๆไม่มีเทียนกูรั่วอวินก็ไม่ยอมรับตระกูลกู้ ส่วนกู้เซิงเซียวหากรู้เรื่องทั้งหมดนี้ คงไม่ยอมอภัยให้ตระกูลอัจฉริยะทั้งสามของตระกูลกู้ล้วนจากไปหมดแล้ว ห้าห้าห้า เหลือไว้เพียงเศษสวะเช่นพวกเจ้า เสียใจภายหลัง เวลานี้นายท่านตระกูลกู้กำลังเสียใจภายหลังจริงๆ หากในปีนั้นเขาไม่ละเลยกูรั่วอวิน แม้กูเทียนจะตายในเงื้อมมือของกู้ชิง ก็คงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขา เขาคงเป็นผู้อาวุโสสูงส่งของตระกูลกู้ตลอดไป อีกทั้งห้องโถงร้อยเทวามังกรครามและพยัคฆ์ขาวล้วนตกอยู่ภายใต้อำนาจของตระกูลกู้ของพวกเขา แต่ใครจะคาดคิดเวลาสั้นๆเพียงสามปีกู้รั่วอวินจะสามารถสลัดคราบคนไร้ประโยชน์จนกลายเป็นเจ้าแห่งยุทธภพเมื่อคิดได้ดังนั้นชายชราถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา ยังมีหลินเอ๋อใช่ยังมีหลินเอ๋อเหมือนฮูหยินรองจะคิดเรื่องบางอย่างออกมาได้ ทันใดนั้นดวงตาของนางก็ส่องประกายสดใส หลินเอ๋อเป็นนายน้อยแห่งสำนักลมมรกต หากมีสำนักลมมรกตออกหน้าเรื่องนั้นก็คงไม่เหมือนกัน สำนักลมมรกต กู้ชิงและนายท่านกู้นึกถึงกลุ่มอำนาจนั้นขึ้นมาได้ สบตากันอย่างไม่ตั้งใจชายชราที่เดิมที่มีท่าทีกราดเกรี้ยวก็สงบลงมา สำนักลมมรกตเป็นความหวังสุดท้ายของเราหลินเอ๋อและเวลานี้เขาอยู่ที่ใด เสียงนิ่งเอ่ยปากถามออกไปก่อนจะได้ยินเสียงรายงานถูกส่งมาจากด้านนอกข้าคือผู้อาวุโสแห่งสำนักลมมรกต รับคำสั่งจากท่านเจ้าสำนักให้มารับนายน้อยไม่ทราบว่านายน้อยอยู่หรือไม่ คนของสำนักลมมรกตในใจของกู้ชิงรู้สึกยินดีดีจริงๆคนของสำนักลมมรกตมาแล้วพวกเรามีทางรอดแล้ว นายท่านกู้ในเวลานี้ถูกริบอำนาจทางทหารคืนสำนักลมมรกตเป็นความหวังเดียวของพวกเขา ตอนที่สองร้อยสิบกำตามสนองเจ็ดภายในลานเมื่อนายท่านกู้เดินออกไปเขาก็พบชายชราในอาภรณ์สีเทายืนอยู่ตรงหน้าเบื้องหลังของชายชราผู้นั้นเป็นกลุ่มคนหนุ่มสาวที่ยืนอยู่ในอาภรณ์เหมือนกันเพียงแวบแรกที่เห็นเขาก็รับรู้ถึงฐานะของผู้คนเหล่านี้ กู้ชิงเจ้ารีบไปเชิญตัวหลินเอ๋มา นายท่านกู้มองไปยังกู้ชิงพลางออกคำสั่งเมื่อได้ฟังดังนั้นกู้ชิงรีบดึงสติกลับมาเดินไปทางจวนส่วนหลังเพียงไม่นานก็เห็นบุรุษหนุ่มรูปงามเดินตามกู้ชิงออกมาเพียงแต่ใบหน้าของบุรุษหนุ่มผู้นั้นมีสีหน้าไม่สู้ดีนักขมวดคิ้วแน่นอย่างเป็นกังวล นายน้อยข้ารับคำสั่งจากท่านเจ้าสำนักให้มารับนายน้อยกลับไปเมื่อเห็นบุรุษหนุ่มผู้นั้นชายชราประสานมือคารวะก่อนจะถามกลับไปอีกว่าอีกทั้งท่านเจ้าสำนักยังสั่งอีกว่าให้นำสูตรยาที่ท่านได้รับมาทั้งหมดกลับไปถึงอย่างปลอดภัยเวลานี้นายน้อยโปรดนำสูตรยาออกมาเถอะขอรับ สีหน้าของกู้เซี่ยงหลินย่ำแย่ยิ่งกว่าเดิมเขามองไปยังกู้ชิงที่อยู่ด้านข้างแต่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา หลินเอ๋อนายท่านกู้ขมวดคิ้วรีบนำสูตรยาออกมาหากเก็บไว้ที่ผู้อาวุโสท่านนี้จะปลอดภัยกว่าเขาไม่เข้าใจเหตุใดกู้เซี่ยงหลินจึงมีท่าที่ลำบากใจเช่นนั้นเดิมทีเขาได้สูตรยามาไม่ใช่เพื่อมอบมันให้กับสำนักลมมรกตหรือ ท่านปู่สูตรยาสองแผ่นนั้นในที่สุดกู้เซี่ยงหลินก็ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดพูดต่อไปว่าถูกท่านพ่อนำส่งไปให้ผู้อื่นแล้ว ชายชราผู้นั้นแต่เดิมยังมีรอยยิ้มเต็มใบหน้าแต่เมื่อได้ฟังคำพูดของเซี่ยงหลินก็แข็งค้างก่อนที่ไฟโทสะจะลุกโชนขึ้นจากในอกตั้งแต่ต้นเขาก็ไม่เห็นด้วยที่คนนอกจะกลายเป็นนายน้อยของสำนักลมมรกตยิ่งวันนี้ได้ฟังว่าเขามอบสูตรยาให้กับคนอื่นจะไม่เดือดดาลได้อย่างไร กู้เซี่ยงหลินเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าเป็นนายน้อยของสำนักลมมรกตของพวกเรา หากไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ของเจ้าไม่เลว อีกทั้งเป็นเพราะท่านเจ้าสำนักไร้ทายาท ไม่เช่นนั้นเจ้าคงไม่ได้ครอบครองตำแหน่งนี้ แต่เจ้ามันอวดดีมีของดีไม่รู้จักกตัญญูต่อท่านเจ้าสำนัก ทั้งยังมอบแก่ผู้อื่นเจ้ายังคิดว่าตัวเองเป็นนายน้อยของสำนักลมมรกตอยู่หรือ กินบนเรือนขี้บนหลังคาชายชราตะคอกเสียงดังอย่างโมโหก่อนจะสะบัดชายเสื้ออย่างแรงพร้อมพูดว่าทุกคนตามข้ากลับกู้เซี่ยงหลินเจ้าอยู่ที่นี่ต่อไปเถอะข้าจะรายงานเรื่องนี้กับเจ้าสำนักตามความเป็นจริงเจ้าจงรักษาตัวเองให้ดี เมื่อพูดจบเขาก็จากไปทันทีนายท่านกู้เดือดดาลจนถึงขีดสุดยกไม้ตะบองขึ้นสูงฟาดไปที่ร่างของกู้ชิงนึกอยากจะตีเขาให้ตาย เจ้ามันเป็นสัตว์เดรัจฉานเดิมทีก็สังหารพี่ชายของเจ้าเวลานี้ยังบีบบังคับให้ลูกชายเจ้ามอบสูตรยาให้คนอื่น หากไม่ใช่เพราะเจ้าจะเกิดเรื่องมากมายเช่นนี้ได้อย่างไรสำนักลมมรกตจะเข้าใจตระกูลกู้ผิดได้อย่างไร วันนี้ข้าจะตีเดรัจฉานไร้ความเป็นคนเช่นเจ้าให้ตายตายไปเสีย แม้ว่าก่อนหน้านี้นายท่านกู้จะบาดเจ็บจนเสียพลังไปบ้างแต่อย่างไรก็เป็นคนที่มีปราณแม่ทัพภายใต้กระบองของเขากู้ชิงร้องไห้คร่ำครวญพยายามหลีกหนี แต่กู้เซี่ยงหลินที่เป็นบุตรชายของเขากลับมองภาพเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างไม่แยแส ชายผู้นี้เป็นผู้ทำลายชีวิตของเขา จะไม่ให้เขาเกลียดชังได้หรือ ตั้งแต่เล็กจนโตเขาถูกกู้เซิงเซียวกดดันอยู่เสมอ ดังนั้นเขาจึงอยากเหนือกว่าอีกฝ่ายมาโดยตลอดด้วยเหตุนี้ เขาพยายามอย่างยากลำบากกว่าจะได้ความไว้เนื้อเชื่อใจจากเจ้าสำนักลมมรกตจนถูกเขารับเป็นบุตรและกลายเป็นนายน้อยแห่งสำนักลมมรกต แต่เวลานี้ล่ะ ความพยายามทั้งหมดของเขาถูกทำลายจนพินาศย่อยยับในครั้งเดียว กลับเป็นตัวเขาที่ไม่มีอะไรเลยอีกครั้ง ไม่เหลือแล้วหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว กู้เซี่ยงหลินหลับตาลงอย่างเจ็บปวด ผิวหน้าสั่นไหวขึ้นมา ความพยายามตลอดหลายปีของข้าถูกท่านคนเดียวทำลายจนพินาศย่อยยับ ฮ่าฮ่าหากรู้แต่แรกว่าจะเป็นเช่นนี้วันนั้นข้าไม่เชื่อท่านเสียดีกว่า นี่มันช่างเหมือนที่เขาว่าเสียทั้งภรรยาและทหารกล้า